สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนค่ะ ปลาค่ะ
ฟอร์จูนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโครงการน้องใหม่ของมณีรินค่ะ มณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาใจกลางเมืองอ่างศิลาค่ะ ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อลุ้นบัตรกำนัลโลตัส ห้าร้อย บาทถึง ห้า รางวัลค่ะ
โหแล้วถ้าหากสนใจโครงการแล้วชมอยู่ตอนนี้นะคะ ให้พิมพ์ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ เข้ามาที่ inbox คอมเมนต์หรือว่า ไลน์ แอดของเรานะคะ ก่อน หกโมงเย็นค่ะ ท่านจะได้รับส่วนลด ห้าพัน บาทไปเลยทันทีค่ะ
ห้าพันบาทเลยทีเดียว
และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ซุ้มหน้าประตูทางเข้าของมณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาค่ะ
ค่ะ
ดูสิคะคุณฟอร์จูนทางเข้า
ใหญ่มากค่ะ ค่ะ แล้วรู้สึกว่าจะมีดอกไม้นานาพันธุ์
ใช่ค่ะเราตกแต่งให้เป็นสไตล์อังกฤษเลยนะคะ
ด้วย
ส่วน location ที่ตั้งนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่บอกกันนะคะ อยู่ใจกลางเมืองอ่างศิลาค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางเข้าถนนสุขุมวิทค่ะ ผ่านเข้ามาจะเห็นโรงพยาบาลเอกชนสองค่ะ
อืม ค่ะ และที่สำคัญเลยเดินทางสะดวกแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อย่างเช่นเดินทางไปไหนได้บ้างคะ
ใช่ ไปสำคัญมากเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีค่ะต่อด้วยการจับจ่ายใช้สอยที่สะพานปลานะคะ
อืมไกลมากๆอืม ค่ะ
รวมถึงสถานีตำรวจตลาดไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ดังนั้นโครงการมณีรินเดอะคอเทจจึงตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่ใช้ชีวิตในปัจจุบันได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับคนที่รักความเป็นส่วนตัวนะคะที่นี่ค่ะ
ค่ะ
The Cottage ของเรานะคะ มีจำนวนยูนิตน้อยมากค่ะ เพียง หกสิบเจ็ด ยูนิตค่ะ
โอ้ ดังนั้นเราไปดูด้านในกันเลยไหมคะ
ไปค่ะ ไปดูด้านในกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อเข้ามาในโครงการนะคะ จุดแรกที่พบคือรปภที่มีอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อด้วยนะคะ ระบบสแกนทะเบียนรถค่ะ เป็นการจำทะเบียนรถของลูกค้าเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้คีย์การ์ดเลยค่ะ
อืม โอ้ดีเลยค่ะ สะดวกสบาย
รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่พื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านกันค่ะ
ค่ะ
ของเรานะคะจะเป็นสวนขนาดเล็กค่ะ จัดตกแต่งเป็นแบบสไตล์อังกฤษนะคะ
จะพบได้ว่ามีดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะคุณปลา
ใช่ค่ะ ภายในตัวสวนนะคะ จะมีที่นั่งค่ะ มีต้นไม้นะคะ มีมุมเล็กๆต่างๆมากมายเลยค่ะสามารถจัดกิจกรรมเล็กๆของครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่วุ่นวายค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆสวนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าสวนของเรานะคะ ถึงจะเล็กแต่ค่อนข้างกว้างค่ะ
ค่ะ คือใช้ประโยชน์และใช้งานได้จริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ดูสิคะว่าต้นไม้สวยขนาดไหน
ตอนเย็นอากาศจะดีมากๆเลยใช่ไหมคะคุณปลา
ใช่ค่ะ เหมาะกับเป็นการถ่ายรูปนะคะ
อืม ใครที่ชอบพื้นที่สีเขียว
ใครที่ชอบถ่ายรูปนี่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Cottage ค่ะ บ้านตัวอย่างของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ มี Cottage ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็น Cottage Plus ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงที่ เจ็ด ค่ะ เป็น Cottage Plus นะคะ พื้นที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ มีกี่ห้องนอนคะ
ทั้งหมดมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ มีความกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน และที่สำคัญเลยพื้นของเรานะคะ เป็นพื้นทรายล้าง ทำความสะอาดง่ายค่ะ
ด้านบนนะคะจะทำเป็นหลังคาลานจอดรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายลูกค้าไม่ต้องทำเองเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแปลงด้านข้างนะคะ ลูกค้า
พื้นที่พักนะคะจะมีในส่วนของสวนค่ะตรงนี้นะคะเราจัดให้เป็นในรูปแบบของสวนสไตล์อังกฤษค่ะ
ค่ะ อืม
สวยงามไหมคะ
พื้นที่สีเขียวดูแล้วสดชื่นค่ะ
สบายตากันเลยทีเดียว ถ้าพัดนะคะจะมีพื้นที่ด้านข้างค่ะ ถ้าลูกค้าไม่จัดสวนนะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็นห้องอีกห้องนึงต่อเติมออกมาเองอีกก็ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดีเลยค่ะ อย่างนี้ก็คือในช่วงเย็นก็สามารถนั่งหรือว่า meeting กันด้านข้างได้เลยใช่ไหมคะคุณปลา
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปก่อนที่เราจะเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของโควิดค่ะ
ค่ะ
ทางมณีรินนะคะ ก็เป็นห่วงความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยของลูกค้านะคะ จึงมีนี่ค่ะ เจลล้างมือนะคะ เพื่อทำความสะอาดก่อนเข้าไปชมบ้านตัวอย่างค่ะ
อืม
ให้ลูกค้านะคะ
ดีค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามีหน้ากากอนามัยนะคะ แจกลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ และสำคัญเลยก่อนเข้าบ้านทุกหลังของโครงการมณีรินทร์เราจะเห็นสติกเกอร์แบบนี้ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าบ้านของเราปลอดภัยและสะอาดแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปเลย ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะจะบอกได้เลยว่ามันสวยงาม แล้วก็แบบว่าเหมาะกับการนั่งดูหนังฟังเพลงในวันหยุดพักผ่อน
สังเกตว่านั่งสบายมากนะคะ
ค่ะ ใช่
การตกแต่งของเรานะคะ จะเน้นในโทนสีอ่อนค่ะ แล้วก็ใช้ในส่วนของกระจกนะคะ ทำให้พื้นที่บ้านดูกว้างขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ บอกได้เลยว่าชอบ ชอบมากเลย คุณปลาคะ ซื้อบ้านตัวอย่างได้เลยไหมคะเนี่ย
ซื้อได้เลยค่ะ ถ้าสนใจ หรือว่าไปออกแบบตกแต่งตามนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้องต่อไปนะคะ พัดนะคะ มันต้องพิเศษกว่าอยู่แล้วค่ะ จะมีห้องด้านข้างเพิ่มขึ้นมาสิบตารางเมตรนะคะ
อืม
ห้องนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบตกแต่งได้ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
อาจจะใช้เป็นในส่วนของห้องทำงานก็ได้
และตอนนี้เป็นช่วง work from home ค่ะ เราจึงสามารถใช้ห้องนี้ในการใช้ประโยชน์จริงๆได้ด้วย ทำงานไม่ต้องออกไปไหนเลย
ใช่ค่ะ ปิดประตูหน่อยนะคะ ก็สามารถเป็นส่วนตัวได้แล้วค่ะ หรือจะใช้เป็นห้องนอนนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ เพื่อที่ไม่ต้องขึ้นชั้นสองก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเจอในส่วนของที่รับประทานอาหารค่ะ
มุมนี้คุณปลาคะบอกได้เลยว่าช่วงเย็นเป็นมุมดินเนอร์
ใช่ค่ะ
ปิดไฟนิดนึง
ตรง
จุดเทียนค่ะ จิบไวน์ ต้องชนแก้ว
ต้อง แต่ก่อนทานข้าวนะคะ
ค่ะ
เราต้องไปห้องครัวก่อนค่ะ เพื่อไปทำอาหาร
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเลย
เลย ห้องครัวของเรานะคะ จะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรค่ะพื้นที่จะค่อนข้างกว้างนะคะ
อืม ค่ะ
ทำครัวได้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งครัวไทย ครัวนอก ครัวต่างประเทศได้หมด
อืม และที่สำคัญสีของห้องครัวจะเป็นโทนสีอ่อน และสำคัญที่สุดคือด้านบนจะเป็นแผ่นใสสว่างรับแสงแดดธรรมชาติ โดยที่เราจะประหยัดไฟได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเปิดไฟได้เลยตอนกลางวันสว่างปลอดโปร่งค่ะ
เราไปดูห้องต่อไปที่อยู่ในส่วนของชั้นล่างกันนะคะ
ค่ะ คุณปลาคะพอดีฟอร์จูนสังเกตเห็นค่ะ ในส่วนมุมนี้เป็นในส่วนของอะไรบ้างคะและใช้งานยังไงเอ่ย
ค่ะ อ๋อตัวนี้นะคะเป็น door sensor ค่ะ
ค่ะ
ที่ทางมณีรินเรานะคะ แถมให้กับทางลูกค้าค่ะ
อ๋อ
เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ smart home นะคะ
ค่ะ
ช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเวลาลูกค้าไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโจรขโมยเข้ามาบ้านนะคะ
อืม
จะแจ้งเตือนลูกค้าเข้าผ่านทางอุปกรณ์ smart home เลยค่ะ
ค่ะ และในส่วนนี้มีกล้องวงจรปิดให้กับทางบ้านด้วยไหมคะ อย่างเช่นหน้าบ้าน
มีค่ะตอนนี้นะคะเรามีกล้องวงจรปิดทั้งหมดสองตัวนะคะ
หรือว่าในบ้าน ค่ะ
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ติดตั้งภายในบ้านหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็จะมีภายด้านนอกบ้านอีกหนึ่งตัวนะคะ
อืม อย่างนี้ก็คือว่าลูกค้าสามารถมองภาพกล้องวงจรปิดผ่านมือถือลูกค้าได้เลย
ใช่แล้วค่ะ จะมีแอปพลิเคชันโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่โหลดสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ทุกอย่างแจ้งเตือนรวดเร็วมากเลยค่ะ
อืม คือดีมากเลย ระบบความปลอดภัยลูกค้าไม่อยู่บ้านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย
ใช่
คือยังไงปลอดภัยแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อให้ไม่อยู่บ้านยังไงคุณก็ปลอดภัยค่ะ
ดีมากๆเลย
เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านล่างนะคะ เราจะใช้สุขภัณฑ์โมเคนค่ะ แล้วเราก็แยกโซนนะคะ เป็นเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ เราทำ step ไว้ให้ลูกค้าสามารถทำฉากกั้นห้องอาบน้ำได้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วต่อไปเราไปในส่วนของชั้นสอง แต่ก่อนจะไปนะคะ นี่เลยค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็จะมี pop-up แปลกๆด้านล่างไว้ทำอะไรคะ
จะเป็นตัวส่วนลดพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดเห็นนะคะ
ค่ะ
แคปมาเลยค่ะ แล้วก็ส่งเข้ามานะคะ
ผ่านทาง inbox หรือว่า ไลน์ แอดของเรา
ไลน์แอดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้านบนกันต่อ
ไปชั้นสองกันเลยค่ะ
ค่ะ
เรามาในส่วนของชั้นสองของบ้านตัวอย่างกันบ้างนะคะ
ค่ะ ฟอร์จูนสังเกตได้ว่าตอนระหว่างทางที่เราเดินขึ้นบันไดเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงดังที่แปลกปลอมเข้ามาเลยอะคุณปา
ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าบันไดของเรานะคะมณีรินเราใช้ปูนคอนกรีตค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะคะ จะแข็งแรงต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าตอนเดินขึ้นบันไดขึ้นมา ฝ้าระหว่างบันไดขึ้นไปมันโปร่ง
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่แออัดค่ะ
ใช่ค่ะ มณีรินของเรานะคะ ออกแบบให้มีการใช้งานที่ดูสูงโปร่งค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทุกพื้นที่นะคะ สามารถใช้สอยได้จริงค่ะ
ค่ะ อย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ รู้สึกขึ้นมาแล้วรู้สึกชอบส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งเช่นกันก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถวางโต๊ะหรือเก้าอี้เล็ก
ค่ะ ใช่ หลายๆคนก็บอกแบบนั้นนะคะ
ๆค่ะ
เราบอกแล้วว่ามณีรินเราออกแบบให้พื้นที่ทุกพื้นที่ใช้สอยได้จริงนะคะ
อืม
ในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะเราเหลือพื้นที่ใช้สอยให้เยอะมาก ลูกค้าสามารถวางอาจจะเป็นเก้าอี้ ตู้โต๊ะ
ค่ะ
หรือราวตากผ้า หรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะจัดสรรได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปชมในส่วนของห้องนอน Master Bedroom กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง Master Bedroom ค่ะ
อืม ค่ะ
นี่เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะเราจัดตกแต่ง ถ้าคุณฟอร์จูนเห็นเราใช้ในส่วนของกระจกตกแต่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โทนสีที่อ่อนนะคะ ทำให้ห้องดูกว้างขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอรู้ พอรู้สึกว่าเข้ามาถึงเนี่ย สีที่เลือกใช้กับการ built-in ของห้อง มันรู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันคลาสสิกแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้านอนเนี่ยจะเห็นเลยว่าดอกไฟฟ้าของเรานะคะ เราให้เป็นตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าจะซื้อบ้านไทป์ไหนแบบไหนแปลงไหนก็จะได้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ เราไปดูในส่วนต่อไปนะคะ อยู่ภายในห้อง Master Bedroom เนี่ยแหละค่ะ แต่เราจัดพื้นที่ใช้สอยให้ใช้สอยได้จริงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเราทำ
อืม
partition กั้นนะคะ เพื่อให้เป็น
ค่ะ
walk-in closet ย่อยๆนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายค่ะ ใช้ในการแต่งตัวได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เป็น private ด้วยค่ะ คนนึงนอนแล้วก็คนนึงแต่งตัวก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราเลย ก็คือ
ถูกต้องค่ะ
ชอบมากๆห้องแบบนี้ แล้วก็มีการกั้นห้องให้เป็นสัดส่วนแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วฟอร์จูนสังเกตเห็นว่าด้านนี้
ใช่ค่ะถึงของเราจะเป็นทาวน์โฮมเล็กๆนะคะ
ค่ะ
แต่เรายังมีตัว
อืม
ระเบียงหน้าห้องของ Master Bedroom ให้ได้ออกไปชมนกชมไม้กันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ เราไปต่อกันที่ห้องต่อไปเลยนะคะ ห้องนี้ค่ะ ห้องน้ำชั้นสองนะคะ ภายในนะคะ เราใช้สุขภัณฑ์โมเกนค่ะ แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเช่นเคยค่ะ เหมือนด้านล่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปในส่วนของห้องนอนที่สองกันค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปต่อที่ห้องนอนที่สอง อย่าลืมแชร์ไลฟ์สดนี้เพื่อลุ้นบัตรกำนัลโลตัส ห้าร้อย บาท ห้ารางวัลค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องที่สองกันเลยเนาะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นภายในส่วนห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนี้นะคะ ถ้าดูการตกแต่งเช่นเคยค่ะ จะเห็นว่าเราใช้โทนสีที่อ่อนเช่นเคยห้องนี้เราใช้เป็นห้อง
อืม
เอ่อ ห้องนอนที่สองอาจจะเป็นของเด็กลูก
ค่ะ
หรือว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะที่คุณฟอร์จูนเห็นนะคะ เราใช้เป็นแค่ที่นอนสามฟุตแต่จริงๆแล้วเราสามารถวางที่นอนห้าฟุตได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม โอ้ก็เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูไม่แคบเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สาม ห้องนอนสุดท้ายของบ้านกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องที่สามห้องสุดท้ายของบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นห้องนอนที่สองนะคะสำหรับครอบครัวที่อาจจะมีลูกสองคนห้องนี้ก็ใช้เป็นห้องนอนน้องอีกห้องได้เช่นกันค่ะตรงนี้ที่เห็นนะคะเราจัดวางเป็นเตียงสามฟุตแต่จริงๆแล้วได้ห้าฟุตเหมือนห้องนอนที่สองเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอย่างนี้ถ้าฟอร์จูนเกิดอยากมีน้องแค่คนเดียวห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวได้ไหมคะคุณปลา
ได้เลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะสามารถ
ค่ะ
create ได้ตามอารมณ์เลยค่ะชอบแบบไหนนะคะจัดแบบนั้นเลยค่ะบ้านเป็นของเราแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นบ้านตัวอย่างของมณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านตัวอย่างของมณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาค่ะ
ค่ะ
กับคอตเทจพัทค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโครงการคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนน main หลักทางเข้าของโครงการมณีรินเดอะคอตเทจเลยค่ะคุณฟอร์จูนจะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าโครงการของเรานะคะถนนค่อนข้างกว้างเลยค่ะจะอยู่ที่สิบเมตรค่ะในซอยนะคะก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะจะอยู่ที่แปดเมตรค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นยูนิตที่มีน้อยด้วย
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวและความเป็น private นะคะต้องสนใจแน่ๆเลยค่ะมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดยูนิตเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยนะคะเพื่อลุ้นรับบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสมูลค่าห้าร้อยบาทถึงห้ารางวัลค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับคนที่สนใจซื้อนะคะภายในวันนี้ก่อนหกโมงเย็นนะคะลงทะเบียนค่ะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ใน inbox ค่ะ ไลน์ แอดนะคะหรือคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยค่ะรับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาททันทีค่ะ
ค่ะแล้วก็แคปเลยนะคะแคปหน้าจอตอนนี้เลยรับสิทธิพิเศษส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้โหงั้นตอนนี้เราไปดูบ้านเปล่ากันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะไปดูกันเลย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แปลง ห้าสิบหก ค่ะเป็นแปลงที่เราคัดมาพิเศษเพื่อไลฟ์ในวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะพื้นที่ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ ตารางวานะคะเป็นแบบคอตเทจค่ะ
ค่ะ ค่ะและหน้าบ้านก็ยังสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเช่นเดิมค่ะ
พื้นที่หน้าบ้านนะคะความกว้าง ห้าจุดเจ็ด ค่ะ
ค่ะพื้นก็ยังเป็นพื้นแบบทรายล้างสามารถทำความสะอาดง่ายหรือลูกค้าสามารถปูกระเบื้องเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ส่วนด้านบนนะคะเราทำเป็นหลังคาจอดรถสำหรับกันแดดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ค่ะและยังมีในส่วนของห้องเก็บของด้านหน้าคุณปลา
เราใช้พื้นที่ใต้บันไดนะคะเพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยด้านในด้วยค่ะ
ค่ะและอีกส่วนหนึ่งที่ฟอร์จูนสังเกตเห็นค่ะในส่วนของปลั๊กเอ่อไว้ทำอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะคะเป็นไว้ติดอุปกรณ์ smart home ค่ะคือกล้องวงจรด้านนอกที่เราแถมให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะแบบนี้คือลูกค้าไม่ต้องมาเดินสายไฟเองเพราะว่าเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วสะดวกสบาย
ใช่แล้วค่ะ ใช้ทุกอย่างครบครันเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนภายในบ้านนะคะ สังเกตเห็นตรงนี้นะคะจะค่อนข้างกว้างเลย พื้นที่ใช้สอยของเขานะคะ ทั้งบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ กว้างมากๆเลย
ค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าหลุมค่ะพื้นจะเป็นในส่วนของแกรนิโตค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้ก็คือว่าตรงนี้เราสามารถ built in เป็น
ที่ดูทีวีค่ะ
อ๋อ
ส่วนด้านตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นที่นั่งเล่น และตรงที่เรายืนอยู่อาจจะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะ เราต้องแจ้งก่อนเลยว่าเป็นราคาพิเศษจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น ค่ะ แต่ถ้าดูไลฟ์สดในวันนี้นะคะ
อืม
รับ cashback ไปเลยค่ะ อีก สามแสน ค่ะ
โอ้
ฟรีค่าสาธารณูปโภคนะคะ หนึ่ง ปีค่ะ
ค่ะ
ฟรีค่าจดจำนองค่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
เลยนะคะ แล้วก็ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ฟรีแอร์นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องค่ะ
ค่ะ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ รีบจองเข้ามาเลยนะคะ ในไลฟ์สดนี้หมดเวลาวันไหนนะคะ
ก่อน หกโมงเย็นนะคะ
ของวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากไปดูบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านเปล่าของโครงการมณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษใจกลางเมืองอ่างศิลาค่ะ
อืม ค่ะฟอร์จูนรู้สึกชอบมากๆค่ะคุณปลาตั้งแต่ทางเข้าโครงการชมบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านเปล่าถ้าจองบ้านตัวอย่างและซื้อบ้านตัวอย่างได้ตอนนี้ฟอร์จูนซื้อแล้วล่ะค่ะ
สามารถซื้อได้เลยตอนนี้ค่ะ เพียงแค่ลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ส่งมาทาง
อืม
ไลน์ แอด Inbox หรือว่าคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ได้เลยค่ะ จะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยทันทีค่ะ ห้าพัน บาทโดยไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ
ว้าว ห้าพัน บาทเลยค่ะและถ้าใครยังไม่ไลค์ต้องรีบไลค์ยังไม่แชร์ต้องรีบแชร์เพื่อลุ้นรับบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสห้าร้อยบาทถึงห้ารางวัลค่ะ
รับกันง่ายๆขนาดนี้เลยนะคะ ไลฟ์สดนี้เราแจกเยอะแล้วก็แจกจริงกันจริงๆเลยค่ะ
ค่ะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมแคปค่ะแคปกันหรือยังแคปตอนนี้เลยรับสิทธิพิเศษส่วนลด หนึ่งหมื่น บาททีเดียวเลยค่ะคุณปลา
โอ้โห ค่ะ แล้วก็มาย้ำเรื่อง location กันอีกครั้งนะคะ บอกแล้วว่าอยู่ใจกลางเมืองอ่างศิลาค่ะ
ค่ะ
เรามาจากถนนสุขุมวิทนะคะผ่านในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนสองค่ะ
อืม
แล้วก็ใกล้ๆรอบๆนะคะ มีตลาดไฟฟ้าค่ะสถานีตำรวจค่ะที่สำคัญสุดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีค่ะ ไปสะดวกมากเลย
ค่ะ อืมก็คือโครงการมณีรินเดอะคอตเทจอ่างศิลาตอบโจทย์ทุกสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเลย
ค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่ชอบความเงียบสงบค่ะ
ค่ะ
ความเป็นส่วนตัวความเป็น private นะคะ มณีลินเรานะคะ The Cottage ก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะมีเพียงแค่
ค่ะ
หกสิบเจ็ด ยูนิตเท่านั้นค่ะ
ค่ะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะคุณปลา
ราคาเริ่มต้นของเราตอนนี้นะคะที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้ในไลฟ์นะคะ ที่เราได้ชมบ้านเปล่ากันนั้นเป็นแปลง ห้าสิบหก ค่ะเราจัดไลฟ์พิเศษเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ
อืม ค่ะ
หลังนี้จะได้ cashback ถึง สามแสน บาทเลยนะคะ
ว้าวสามแสนค่ะ
ใช่ค่ะ สามแสน เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟรีแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องค่ะ ฟรีแอร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ฟรีค่าจดจำนองนะคะ ฟรีค่าสาธารณูปโภคนะคะ หนึ่ง ปีไปเลยเต็มๆค่ะ
ค่ะคือทั้งหมดทั้งมวลนี้จัดเต็มที่สุดในไลฟ์นี้เลย
ใช่ค่ะ แปลง ห้าสิบหก เท่านั้นค่ะ รีบเข้ามากันเลยนะคะ
ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะรีบจองกันเลยมาเป็นครอบครัวมณีรินกับเราค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับเรามาจนถึงจะจบไลฟ์เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครนะคะ คิดว่าตอนนี้นะคะ เอ๊ะ เรายังไม่ตอบโจทย์ในตัวบ้านตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ไลฟ์หน้าค่ะ เรามาติดตามกันนะคะ ว่ามณีลินของเรานะคะ จะพาไปดูโครงการไหนในเครือมณีลินนะคะติดตามกันได้ที่เพจมณีลิน
ค่ะ ค่ะ
Property ค่ะ
ค่ะข้อมูลข่าวสารทุกอย่างเราจะอัพแล้วก็โพสต์โปรโมทค่ะ
ในมณีลิน Property นะคะ อย่าลืมกดไลค์กันค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ